ดีค่ะ FC ตลาดอีหยังก็บ่รู้เพื่อนว่า แต่ว่าค่อยเจอสิ่งนี้ FC หมาล่า ทำไมเขาถึงเอิ้นหมาล่าเอ้ย
หมาแปลว่าเผ็ดล่าแปลว่าชา
อ๋อ นั่น บางทีนะ บางร้านนะ หนูถามเขาเขาไม่รู้เด้
ครับ
เออ นี่ ต้องปาดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับค่าน้ำมันครับ
ทาน้ำมัน นี่ พี่นัทก็ซื้อหมาล่า ไม้ละ10 บาท
10 แถม 1
10 แถม 1นะคะ FC 10 แถม 1นี่ อะไรนะ คนพูดเมื่อกี้ หมาแปลว่าอะไรนะ เผ็ด ล่าแปลว่าชาเออโอเค
ครับผม
อันนี้ของเพื่อนเด้บ่ใช่ของค่อยเด้ อ๋อ ของกินเยอะมากในขอนแก่นเด้ อันนี้ตลาดหนึ่งเดี๋ยวแวะอีกตลาดหนึ่งเด้ ตลาดแถวบ้าน ถึงขนาดขั้นจองคิวเลยนะเนี่ย ย่างไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่
หลังเวลาเลิกเรียน เดี๋ยว เมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ว่า
หมาล่า หมาคือเผ็ด
หมา
หมาคือเผ็ด
ล่าแปลว่าชา
ล่าแปลว่าชา
หมาหมาเผ็ดชาพี่
หมาเผ็ดชา ง่ายๆ คือหมาเผ็ดชา
ไม่แน่ใจนะว่า
อย่าไปเป็นหมานะ นี่มีการเสียบคิว
ไม่แน่ใจนะว่า100%ไหม
ไม่แน่ใจใช่ไหม
<laughs> อ่า
ไปได้สูตรมาจากไหนคะพี่
สูตรของตัวเองค่ะพี่
อ๋อ สูตรตามใจฉัน
ใช่
เอาละ เดี๋ยวเราจะดูหน้าตาเป็นยังไง แถวเชียงใหม่อ่ะเขาจะขายอย่างนี้เยอะ
ใช่
ถ้าเป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าอากาศมันดีตลอด
แต่ก่อนหนู
ใช่
ปี
ก็ขายแต่ก่อนหนูก็ขายอยู่กรุงเทพ
เหรอ อ่ะแล้วหนูมาขอนแก่นไหมเนี่ย
อ่าหนูมาตั้งแต่โควิดรอบสอง
เออ พอกันเลย
ใช่
ใช่นะ อย่าไปโทษเลย เดี๋ยวพี่โคร้องไห้ อะไรก็โทษแต่โค นี่ ตลาดบ้านเราเด้สิ ตลาดเล็กๆ แต่รถเยอะมาก มีหมดทุกอย่าง ผักเผือก อันนี้ออกไปไหนนะ อันนี้หมู่บ้านสำราญ
บ้านโคก
บ้านโคก
บ้านโคกนางงาม
อันนี้บ้านโคก ทางไปบ้านลุง ออกบ้านโคก ใกล้ๆบ้านนี่แหละ มันทะลุกันหมด พี่อยู่นาเพียง
อ๋อพี่อยู่นาเพียง
พี่อยู่นาเพียงแค่นี้เอง
อ๋อพี่ทำยูทูบเบอร์เหรอคะ
ค่ะ พี่เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
ช่องชื่ออะไรคะพี่
ช่องพี่นัท Channel
ฮะนัด
พี่นัท
นัดเฉย
Channel นู่นรถจอดอยู่นู่น
ๆอ๋อ นัดนอนหนูเนี่ยค่ะพี่
ค่ะ นัทนอหนูทอทหารค่ะ นี่ โอ้ มันติด แล้ว
อันเก่าเปิดใหม่มันจะติดหน่อย
อ่ะ โอ้รถเยอะเนาะเนี่ยเนาะ
เยอะค่ะมันเป็นทางผ่านหลายหมู่บ้านไงพี่
จุดศูนย์รวมรถ <laughs> เดี๋ยวเราหลบรถกันนะทุกคน ของพี่นัทเสร็จแล้ว บ่ต้องเผ็ดมาก บ่ต้องชามาก <laughs> เดี๋ยวซีเห็ด
เออ
อันนี้เห็ด บ่ต้องแรงเท่าไหร่ อย่ารุนแรงนะ เดี๋ยวเหือจะออก แหมกลิ่นหอมฟุ้งเลยนะเนี่ยเนาะ นี่ได้แล้ว อันนี้เป็นตลาดที่สองนะ ตลาดที่สองที่มาเมื่อกี้
อันนี้ตลาดบ้านๆของบ้าน
อะไรนะ ของบ้านๆ เมื่อกี้ไปซื้อผักมาได้หอบนึงแล้ว เอาอะไรอีก ดูสิ เออ ไส้กรอกนี่ไงที่ซื้อไปให้อ้ายอร่อยนะ
ทรมานอยู่อ่ะพี่
เออ เอาไส้กรอก3อันเด้อ เดี๋ยวมาเอา จ้า นี่พี่เพชรไปดูผักบ้านๆ เพิ่นมีผักบ้านๆ เฮ้ย กำแพงบ้านนี้เป็นคิตตี้เฮ้ย FC เอาไอ้ยังไม่ได้ถั่วฝักยาวติ กะเพราบ้านเรามี ที่หลาบ้านเรามี
มีกะเพราเอามะเขือนำ
เอามะเขือนำ
มีมะเขือไร่เห็นไหม
ไม่เอาท้องลาย เอามะเขือลาย อันนี้ตลาดยังนะ
สี่แยกบ้านโคก
สี่แยกบ้านโคก
ตลาดบ้านโคก
ไอ้ปากทางนะตลาดก็บ้านโคก
ปากข้าม ตลาดไอ้ท่าเขาบ่
อ๋อจ้ะ ตลาดบ้านโคกเหมือนกันมี2ที่
จ้า
แล้ว
เอามะเขือนำ
ตลาดนัดมีวันไหนแม่
ตลาดนัดมีวัน
แล้วก็เอา บักน้ำนั่นไง บักน้ำขายไหน
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์
ฮะ
10 บาทเอามาจากบาท
วันพฤหัสกับวันอาทิตย์เออ2วันหนูได้ไปถูก
เอาสอง
ไอ้จำไว้นะพฤหัสกับอาทิตย์ไม่ใช่วันพุธ
50 บาทจ้ะ
แถวบ้านเรา
จักบาท
ไอ้20 บาทด้วยค่ะให้ไปส่งหลาน
ใช่ไหมเนี่ย
นี่ผักบ้านบ้าน
40 50 บาท
ขายของเราก่อนเนาะ <laughs> อย่าเพิ่งไปขายของเพื่อน เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ FC ซื้อกับข้าวก่อนเด้อ